ค่ะก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มบรรยาย session แรกกันเลยนะคะ session แรกมีการสลับหัวข้อกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์อภิชาติขอเริ่มก่อนนะคะ ก็จะเป็นในหัวข้อเรื่อง chest pain pulmonary aspect นะคะ เรามาดูว่าอาการเจ็บหน้าอกของโรคปอดเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร แล้วก็ approach อย่างไรนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติคณิตทรัพย์นะคะ อาจารย์ก็มีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากในการอสอนพวกเราให้เข้าใจง่ายนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ตูนนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ให้แลกด้วยพอดีติดงานขึ้นมาช่วงบ่ายนะครับ ก็สำหรับ symptom แรกที่พวกเราจะได้มาเรียนเพื่อการ approach นะครับ ก็คือเรื่องของ chest pain นะครับ ซึ่งเป็นอาการหนึ่งที่พบบ่อย ทีนี้ปัญหาก็คือว่า chest pain เนี่ย ถ้าเราไปเป็นแพทย์ทั่วไปเนี่ย สาเหตุใหญ่นะครับ ก็คือเกิดจาก cardiac cause เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็น pulmonary ที่เป็นของเราเนี่ย หรือว่าทาง จี ไอ musculoskeletal เนี่ย รวมถึงทางด้าน neuro เนี่ย พบได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เดินมาหาเราไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะที่ อี อาร์ หรือ โอ พี ดี เนี่ยนะครับเจ็ดส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น cardiac cause นะครับ ซึ่ง cardiac cause ที่เราเจอกันบ่อยๆ คือพวก ischemic heart disease ใช่ไหมครับ อันนั้นเราก็น่าจะ approach ส่วนหนึ่ง แต่ในวันนี้ก็จะเน้นไปทางด้าน pulmonary ว่าสาเหตุ pulmonary ที่มาด้วยเรื่องของ chest pain มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในทาง pulmonary เนี่ย ถ้า approach ง่ายๆ ก็แบ่งตาม anatomy ตั้งแต่ pleura vessel lung airway แล้วก็ส่วนอื่นๆ ซึ่งมันก็เป็นลักษณะที่ง่ายๆนะครับ เราก็จำไว้ว่ามันมี anatomy ตรงไหนนะครับที่จะในทางด้าน respiratory tract นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องมาแยกก่อนว่าอาการที่มาด้วยเรื่องของ chest pain อย่างที่บอกว่ามันเป็น cardiac กับ non cardiac มันมีอาการอะไรบ้างที่สามารถจะแยกว่าอันนี้ไม่ใช่ cardiac cause นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของถ้าเป็นเรื่องของ location ถ้าเป็นของ cardiac เนี่ยจะเป็นลักษณะตรงกลางหน้าอกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น non cardiac เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทางด้าน periphery นะครับ อันที่สองเรื่องของ radiation ถ้ามี chest pain และ radiation ไปที่กรามจอหรือว่าแขนด้านซ้ายเนี่ยจริงๆแล้วมีการศึกษามาค่อนข้าง specific ว่าน่าจะเป็นจาก ischemic heart นะครับ ถ้าคนไข้มีอาการดังกล่าว แต่ว่าถ้าเป็นทางด้าน another ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ cardiac เนี่ยส่วนใหญ่จะ radiate ไปที่อื่น ยกตัวอย่างอาจจะไปทางด้านที่สะบักนะครับ หรือว่าไปที่ shoulder อะไรทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วนลักษณะอาการปวดก็อาจจะบอกได้ ถ้าเป็นทางด้าน cardiac ส่วนใหญ่จะเหมือนอะไรมากดทับนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น non cardiac ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนอะไรมา แทงนะครับเป็นแบบ sharp pain แล้วก็การกระตุ้นถ้าเป็น cardiac ส่วนใหญ่เนี่ยจะมักจะเกิดจากการ exertion แต่ว่า non cardiac exertion ก็กระตุ้นได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะมี provoke ด้วยลักษณะท่าทางมาเกี่ยวข้องนะครับ หรือบางครั้งก็คือการหายใจ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็เจ็บมากขึ้นอันนี้ค่อนข้างจะบอกได้ว่าไม่น่าจะเป็นทางด้าน pleura มากกว่านะครับ relief symptom นะครับก็คือ cardiac ถ้า rest ก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ non cardiac บางที relief อาจจะมีบางอย่าง เช่นนอนราบร่างการดีขึ้นอะไรตรงนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนอาจจะมีเรื่องของ associated symptom ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหนื่อย เกิด heart failure ก็เป็น cardiac นะครับ ส่วนถ้าเป็น non cardiac ก็จะมีอาการทางระบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทางระบบการหายใจก็จะมีไอ จี ไอ ก็จะมีอาการของคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องแยกให้ออกว่าเป็น cardiac หรือ non cardiac นะครับ ทีนี้มันก็จะมีสกอร์นะครับ เป็น clinical อันนี้เอามาจากใน up to date แหละ ประเมินคร่าวๆ ว่าถ้าเกิดเราดูสกอร์เนี่ยไม่มี ห้า ถ้ามีไม่มี ห้า ข้อนี้เลย สามารถอาจจะบอกได้เลยว่าน่าจะเป็น non cardiac cause นะครับ ไม่ว่าจะดูจากอายุนะครับ เรื่องของว่าคนไข้เคยเป็นโรค heart disease ไหม pain แล้วก็ไม่ได้ถูกกระตุ้นด้วยการกดอย่างเนี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ worse เวลา exercise ไม่ได้คนไข้ไม่ได้คิดว่าเกิดจากโรคหัวใจ ถ้าเกิด ห้า ข้อนี้ไม่มีเลยเนี่ยโอกาสที่จะเป็น cardiac cause นี่น้อย แต่ถ้ามีก็ตามตามโอกาสนะครับ ถ้ามีข้อหนึ่งข้อใดโอกาสมันก็มากขึ้นตามจำนวนข้อที่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราอาจจะมาใช้ได้นะครับ ทีนี้กลับมาดูของ chest นะครับ เรามีคำอยู่สองคำ pleurisy กับ pleuritis chest pain เดี๋ยวปูก่อนนะครับว่ามันต่างกันยังไง pleurisy ความหมายหมายถึงว่ามีการอักเสบเกิดขึ้นบริเวณของ parietal pleura นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เกิดอาการ pain เกิดขึ้นเรียกว่า pleuritic pain เพราะฉะนั้นนะครับ pleurisy เป็นภาวะอะไรก็ตามที่มี inflammation ใน pleura ก็คือเรียกว่า pleurisy แต่ถ้าเกิดว่าเป็น pleuritic chest pain หมายถึงอาการจะต่างกันนะ pleurisy คือเป็น condition เป็น condition เพราะฉะนั้น pleurisy ก็จะมีอาการของ pleuritic chest pain เป็นอยู่ในของ pleurisy นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปอ่านสาเหตุต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ pleurisy กับ pleuritic chest pain ไม่ไม่ได้คืออันเดียวกันนะครับ แต่ pleuritic chest pain จริงก็จะคือเป็น sub อันนึงอยู่ใน pleurisy นะครับ ทีนี้ pleuritic chest pleuritic chest pain เนี่ยนะครับ หมายถึงนะครับ pain ที่เกิดขึ้น มากขึ้นนะครับโทษที pain ที่แย่ลงเวลาหายใจ เพราะฉะนั้นอะไรที่มี pain นะครับเกิดขึ้นเวลาหายใจเข้ามากๆ แล้วเกิดอาการปวดมากขึ้นเราเรียกว่า pleuritic chest pain เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดู differential diagnosis เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มันมีสาเหตุเยอะมาก ภาวะอะไรก็ตามที่เวลาหายใจเข้าแล้วทำให้ pain เกิดมากขึ้นเราเรียก pleuritic chest pain และมีอันหนึงที่อาจจะเขียนไว้ก็คือเป็นแบบ sharp pain ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเรียกว่า pleuritic chest pain นะครับ แล้วมีอันหนึ่งที่จะบอกพวกเราก็คือว่าเวลาที่คนไข้เกิด pain เราก็ต้องคิดถึงว่าในปอดเราเนี่ยมี pain receptor ไหม ก็บอกเลยว่าจริง ๆ แล้ว pain receptor ในเนื้อปอดเนี่ยมันไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่ pain receptor เนี่ยจะมี ในหลอดลมกับใน pleura และ pleura ก็คือ parietal pleura ในหลอดลมก็มีนะครับ เวลาที่เกิดการอักเสบเนี่ยบางทีก็จะทำให้เกิดเรื่องของ pain เกิดขึ้นได้นะครับ ก็อย่างที่บอก pleuritic chest pain ลักษณะ pain ก็จะเป็นแบบ sharp pain เหมือนอะไรมาแทงนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับทางด้าน cardiac cardiac มันเหมือนอะไรกดทับ และมักจะกระตุ้นเวลาหายใจเข้าลึกๆนะครับ หรือไอหรือจามพวกนี้จะทำให้ pain นี่เป็นมากขึ้น ก็อย่างที่บอกว่าสาเหตุส่วนใหญ่ก็คือว่ามี inflammation ที่เกิดขึ้นบริเวณของ parietal pleura นะครับ visceral pleura ไม่มี pain receptor อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่บอกนะครับว่า pleuritic chest pain คือ pain ที่มีการกระตุ้นโดยการหายใจเข้าและเจ็บมากขึ้นมีสาเหตุตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น cardiac ก็เกิดได้นะครับ เพราะว่าคนไข้ cardiac heart failure เนี่ยโทษที ก็มีเรื่องของ pleural effusion pericarditis พวกนี้ก็ทำให้เกิด pleuritic chest pain ได้เหมือนกันนะครับ ทางด้าน จี ไอ นะครับ ทางด้าน hemato ก็คือเรื่องของ malignancy นะครับ แล้วก็ infection ทั้งหลาย ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของ pleural effusion เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทางด้าน autoimmune disease ก็เรารู้กันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอส แอล อี rheumatoid ก็เกิดเรื่องของ pleuritic chest pain ได้ ส่วนทางด้านโรคปอดจริงๆแล้วเนี่ย มีอันหนึงที่เราคิดไม่ถึงคือ ซี โอ พี ดี ซี โอ พี ดี มาด้วย pain ได้นะ ถ้าไปอ่านดูเนี่ย แต่ pain ของ ซี โอ พี ดี เนี่ยจะเป็น pain อยู่ตรงเซ็นทรัลและเป็นแบบเวลาหายใจเข้าลึกๆก็เจ็บได้เหมือนกัน ก็เรียกว่าเป็น pleuritic chest pain ได้ พบได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใน ซี โอ พี ดี นะครับ แต่ asthma เนี่ยพบได้น้อยกว่า asthma ก็พบได้ เกิดจากการจริงๆ ซี โอ พี ดี เขาอธิบายว่าทำไมถึง chest pain ก็เนื่องจากการมีการดึงรั้งของบริเวณของ parietal pleura คนไข้ที่เป็น emphysema แล้วเกิด lung fibrosis เนี่ยมันดึงรั้งบริเวณของ parietal pleura ร่วมด้วย ก็ทำให้เกิดเรื่องของ pleuritic chest pain ได้ เพราะฉะนั้น pleuritic chest pain ก็ ซี โอ พี ดี ก็สามารถทำให้เกิดได้ มีที่พบบ่อยอย่างอื่นก็คือว่าจะเป็นเรื่องของ pulmonary embolism พบได้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่มาด้วยเรื่องของ acute มีอันนึงคือไม่ได้เขียนไว้คือ pulmonary hypertension ก็มี chest pain ได้ pulmonary hypertension pain จะมีลักษณะอันหนึ่งคือว่าจะเวลา exercise หรือ exertion เนี่ยจะมี pain มากขึ้นนะครับ pulmonary hypertension จะเป็นลักษณะ typical แบบนั้น ส่วน renal หรือ rheumato ก็คือเป็นเรื่องของ เอส แอล อี อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุ differential diagnosis ของ pleuritic chest pain ซึ่งจะเห็นว่ามีค่อนข้างเยอะ ทีนี้เราจะมา approach กันว่าเราจะคิดถึงพวกนี้ได้ยังไง ก่อนอื่นก็ต้องบอกพวกเราว่ามันมี life threatening ที่คนไข้มาด้วย pleuritic chest pain ปุ๊บ โดยเฉพาะหมอที่ อี อาร์ เนี่ยต้องคิดถึงไว้นะครับ มีอยู่ condition ใหญ่ๆ คือ หก condition ซึ่งก็เอา cardiac ก็คงไม่พูดถึงนะครับ ถ้ามาพูดถึงในทางด้าน respiratory เนี่ยมีอยู่ สาม P นะครับ P แรกก็คือ pulmonary embolism อ้าวโทษที pulmonary embolism นะครับ อันที่ สอง คือเรื่องของ pneumonia แล้วเกิด อาจจะมี parapneumonic effusion อะไรก็แล้วแต่สุดท้ายก็ pneumothorax มีอยู่ สาม P ซึ่งเป็นอะไรที่เราต้องรีบวินิจฉัย เพราะว่าการรักษาที่delay ไป อาจจะเพิ่มเรื่องของ morbid mortality ให้คนไข้นะครับ ทีนี้ใน สามโรคนี้อาการพวกเราก็น่าจะต้องรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น pneumonia ส่วนใหญ่ก็รู้อยู่แล้ว มาด้วยไข้ไอหอบ chest pain ก็เป็นลักษณะของ pleuritic ได้ pneumothorax นะครับ ก็จะมีอาการ chest pain มีเรื่องของ acute dyspnea ขึ้นมาได้ทันทีนะครับ แล้วก็ pulmonary embolism นะครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องคิดไว้เสมอเมื่อคนไข้มาด้วยเรื่องของ pain นะครับ pain เวลาจะซักประวัติโดยเฉพาะนสพไม่ว่าจะเป็น pain ที่ไหนก็แล้วแต่ปวดศีรษะตั้งแต่หัวยันเท้าเนี่ยต้องต้องซักประวัติลักษณะ แปด อย่างด้วยกันเขาเรียกว่า Socrates เอ้ยเออ Socrates เนี่ยนะครับหลักเนี่ยตามนี้เลย ทุกอย่างเวลาเกิด pain ต้องถามตั้งแต่ site onset character radiation associated symptom time duration อะไรทำให้ดีขึ้นแย่ลงแล้วก็ severity อันนี้ต้องถามทุกอย่างที่มาด้วย pain ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ตามนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ใส่สกอร์ไว้หน่อยว่า pain severity เป็นยังไงนะครับ ทีนี้ก็มาดูเวลาประวัติอย่างที่บอกเวลามี pain เราก็ต้องถามทั้งหมดประมาณ แปด อันนี้เพิ่มอีกอันหนึ่งข้อหนึ่งเข้าไปก็คือว่ามี local tenderness นิดนึงนะครับ ก็เหมือน แปด ข้อเมื่อกี้นี้นะครับ ว่าเราจะถามแล้วจะคิดถึงอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับที่เราต้องถาม pain ก็คือ site site อย่างที่บอกถ้าเป็นเซ็นทรัลคือเป็น cardiac cause ส่วนใหญ่เป็นตรงกลางนะครับ ถ้าเป็นทางด้าน respiratory ส่วนใหญ่มักจะเป็นมี pain ตามตำแหน่งที่มีพยาธิสภาพ ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณ chest ข้างๆ chest wall ข้างล่างนะครับ lateral wall ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ ซี โอ พี ดี หรือ asthma อย่างที่บอกโดยเฉพาะเวลาที่เกิด exacerbation อาจจะมีลักษณะคล้ายๆ pain แต่ว่าเป็นลักษณะของ tightness มากกว่าตรงบริเวณของกลางหน้าอกนะครับ ส่วนถ้าเป็น musculoskeletal chest pain ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำแหน่งที่มี pain ตาม pathology นะครับ หรือว่าเป็นด้านหลัง แล้วก็หรือบริเวณของ spine นะครับ ส่วน peptic หรือว่า GERD ก็อาจจะเป็นทางด้าน epigastrium pain นะครับ อันนั้นคือตำแหน่งก็คือตามนี้ handout มีอยู่แล้ว เวลามันจำกัดนะครับ ไปดูเอาละกันนะครับว่าตำแหน่ง pain เนี่ยแต่ละที่ก็แตกต่างกัน รวมถึงด้านหลังก็เป็นบางสาเหตุได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะแยกให้ชัดขึ้นนะครับว่าถ้าเกิดเป็นด้านหน้าตำแหน่งไหนเป็นอะไรบ้างนะครับ นี่คือเป็นตำแหน่งของ pain ที่เกิดขึ้น อันที่สองที่จะต้องถามก็คือลักษณะของ pain มันเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าเป็น cardiac อย่างที่บอกว่าจะเป็น down pressure เหมือนอะไรมากดทับมากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นทางด้าน respiratory ส่วนใหญ่ก็จะเป็น sharp แล้วอย่างที่บอกว่ากระตุ้นด้วยการหายใจก็จะเจ็บมากขึ้น pericarditis จะคล้ายๆกับทางด้าน respiratory เหมือนกันนะครับ ก็เป็น sharp กับ pleuritis ส่วน nerve root ที่เราพบบ่อยก็คือพวกที่เป็น herpes zoster ก็จะเจ็บตามตำแหน่งเป็นแบบ band like นะครับ อันนี้ก็พบได้บ่อย แล้วก็ GERD ส่วนใหญ่ก็จะมามีลักษณะของ burn like sensation อันนี้ก็เป็น nature ของ chest pain นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของ chest pain มันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาไปถามคนไข้จะบอกยาก ถามว่าคนไข้มีลักษณะ pain ไงบอกยากมากแม้แต่พวกเราอะเวลาปวดเนี่ยบางทีอธิบายยากนะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะยากนิดนึงเวลาที่ถามคนไข้นะครับว่า pain เป็นลักษณะยังไง อันที่สามที่สำคัญคือ radiation ไปที่ไหนนะครับ อย่างที่บอก cardiac ก็เราท่องตั้งแต่นสพละไปที่กรามใช่ไหมแขนด้านซ้าย ถ้าเป็น aortic นะครับอาจจะ radiation ไปที่ด้านหลัง รวมทั้งเป็นโรคอย่างอื่น peptic ulcer pancreatitis เนี่ยก็ไปที่ข้างหลัง แล้วก็ถ้าเป็น nerve nerve root pain ส่วนใหญ่ก็ตาม chest wall ไปตาม nerve root ทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น radiation ว่าตามตำแหน่งว่ามีสาเหตุอะไรบ้าง ก็ไปดูใน handout แล้วกันนะครับ ถัดมานะครับที่จะถามก็คือลักษณะ chest pain นะครับ ที่สำคัญคือ onset นะครับ ถ้าคนไข้ที่มี chest pain และเป็น acute onset ตีความว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ อะไรก็ตามที่มี pain และเกิดขึ้นทันทีทันใดเนี่ย เราต้องให้ pay attention ค่อนข้างเยอะ มากกว่าที่มันค่อยๆเกิดจะต่างกัน เพราะถ้าเกิด sudden onset chest pain เนี่ย อันนี้ค่อนข้างอาจจะเกิด life threatening condition ที่เมื่อกี้บอกไป ทางปอดก็มี สามโรคก็มองหานะครับ แล้วก็ pain เป็นแบบคงที่หรือว่าเป็นเป็นหายหายนี่ก็ต้องถามด้วย แล้วก็ถ้าเป็นแบบเป็นเป็นหายหายความถี่เป็นยังไง เพราะพวกนี้เป็นองค์ประกอบในการที่ช่วยวินิจฉัยทั้งหมด ถัดมาอะไรทำให้อาการแย่ลงนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิด exercise exertion ส่วนใหญ่ก็เป็น cardiac cause รวมทั้ง pulmonary hypertension ด้วย หายใจเข้าลึกๆ ก็มักจะเป็นเรื่องของ respiratory system musculoskeletal นะครับ แล้วก็ pericarditis ถ้า movement ก็เป็นทางด้าน musculoskeletal ถ้าเกี่ยวข้องกับการกินอาหารก็เป็นทางด้าน จี ไอ นะครับ positional ก็มีการเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น pericarditis pancreatitis GERD เนี่ย ถ้านอนก็อาการจะเป็นมากขึ้นนะครับ เป็นต้น พวกนี้ก็ต้องถามอะไรทำให้ดีขึ้น รวมถึงอะไรทำให้ดีขึ้นเนี่ยก็ต้องถามว่า rest นะครับ บางคนกินยา ถ้ากินยาไนเตรตดีขึ้นก็เป็น cardiac cause นะครับ แล้วก็อาการกินยาแก้ปวดส่วนใหญ่ก็จะดีในเรื่องของ musculoskeletal pain นะครับ หรือบางคนใช้เป็น asthma อยู่เก่าพ่นยาแล้วก็ดีขึ้น ก็น่าจะเป็น pain จากโรคของเขานะครับ ถัดมาให้ถามว่าคนไข้มีอาการร่วมอะไรบ้าง อันนี้จะสำคัญ เพราะมันจะสามารถบอกได้ว่าเป็นจากระบบทางด้าน respiratory หรือ cardiac cause ถ้าเป็น cardiac เนี่ยมันก็จะมีอาการร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเออใจสั่นนะครับ มีเรื่องของเวียนศีรษะ มีอาการของ pulmonary edema อันนี้ก็บอกได้ว่าน่าจะเป็น cardiac cause ถ้าเป็นทางด้าน respiratory tract เนี่ยก็มักจะมีอะไรไอนะครับ ร่วมกับจะมีเสมหะ หรืออาจจะมีไข้ถ้าเกิดจากการติดเชื้อรวมทั้งเรื่องของ hemoptysis ร่วมด้วย ถ้าเป็น pulmonary embolism นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยเรื่องไอได้แต่ไม่มีเสมหะ มี hemoptysis มีไข้ต่ำๆได้ แล้วก็ดูประวัติว่าคนไข้มี ดี วี ที ร่วมด้วยไหมนะครับ lung malignancy ก็ถามดูมี hemoptysis weight loss มี risk factor อะไรทั้งหลายไหมนะครับ หรือว่า pericarditis ก็คือถามประวัติ infection ก่อนหน้านี้ไป อันนี้คือถาม associated symptom ว่ามีนะครับ แล้วก็คิดถึงระบบไหนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ peptic ulcer GERD nerve root pain ก็ถามว่ามีอาการพวกนี้ไหม ถ้ามีก็คิดถึงพวกนี้นะครับ อ่ะ อันนั้นคือจบจากการประวัติเรื่องของ pain ลักษณะที่ pain ต้องถาม ถัดมาก็คือถามประวัตินะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ซ้ำกับที่เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ แต่จะเน้นนิดนึงนะครับ มีโรคหนึ่งแต่ว่าบ้านเราไม่เจอหรอกก็คือ sickle sickle cell crisis ก็คือคนไข้เกิดจาก sickle cell disease พวกนี้เนี่ยมาด้วยเรื่องของ pain ได้เหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งที่ต้องถามเสมอนะครับ รวมทั้งสอบ long case คือเรื่องประวัติการใช้ยา เดี๋ยวจะให้ดูยา ยาบางตัวทำให้เกิดเรื่องของ pleuritic chest pain ได้นะครับ แล้วก็ประวัติ prodrome ทั้งหลาย โดยเฉพาะเรื่องของ viral infection อาการมาปวดเมื่อยตามตัวมีไข้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทาง chest คือประวัติ exposure ประวัติการทำงาน สัมผัสสัตว์เลี้ยงทำงานอะไรอยู่ เพราะพวกนี้เกี่ยวข้องกับ occupational lung disease ได้ต้องถามเสมอ สุดท้ายที่จะต้องถามคือ autoimmune disease โดยเฉพาะผู้หญิง มีการปวดตามข้อผื่นแพ้แดดมีอะไรไหมนะครับ พวกนี้ต้องถามในประวัติ medical history นะครับ ดักพูดไปแล้วนะครับ วันนี้คงซ้ำไม่มีอะไร อ่ะ ถัดมาเรื่องของตรวจร่างกาย อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเราก็ตรวจร่างกายว่าถ้าคนไข้มี tachycardia มี tachypnea นะครับ ก็อาจจะต้องคิดถึงภาวะบางอย่างนะครับ เช่น pulmonary embolism pneumothorax นะครับ เรื่องของ เอ็ม ไอ เป็นต้นนะครับ แล้วก็สิ่งอันหนึ่งที่ต้อง awareness ไว้คนไข้ที่หายใจตื้นๆ อาจจะไม่ได้มีภาวะ มีความสำคัญ แต่ว่าเกิดจากคนไข้มี pain เขาก็เลยหายใจตื้นๆแต่ compensate ด้วยหายใจเร็วขึ้น ซึ่งคนนี้บางทีเราคิดว่าเออคนไข้อาจจะเกิดอะไรที่มีความสำคัญไหมแต่จริงๆแล้วเกิดจาก pleuritic chest pain เลยทำให้เขาหายใจตื้นและหายใจเร็วขึ้นมานะครับ ถ้าคนไข้มีภาวะช็อกร่วมกับ wide pulse pressure นี่สำคัญคือ aortic เรื่องของ aortic dissection ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ไข้ก็ต้องคิดถึง infection แล้วก็ pleural rub นะครับ ก็อันนี้ฟังได้ไม่พบได้ไม่บ่อยนะครับ แต่ว่าถ้าพบเนี่ยก็บ่งบอกว่ามี inflammation inflammation เกิดขึ้นบริเวณของ pleura ก็พบได้ในพวก pneumonia กับ pulmonary embolism นะครับ พบได้ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ pneumonia ก็ sign ที่บอกตรวจว่ามี sign ของ consolidation pneumothorax ก็ sign ของ pneumothorax นะครับ โอเค นั่นก็เป็นการตรวจร่างกาย ส่วนประวัติอดีตก็ถาม risk factor ไม่ว่าจะเป็น cardiac risk factor risk factor ของ thrombosis เรื่องของคนไข้เป็น asthma มีประวัติเรื่องของ GERD จี ไอ อะไรไหมนะครับ อีกอันหนึ่งที่ควรถามประวัติ pneumothorax นะครับ เพราะเราพบว่าคนไข้ที่เคยเป็น pneumothorax เนี่ยจะเกิด recurrent ได้ประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะเขาเคยเกิดแล้ว ครั้งนี้เขาอาจจะเกิด pneumothorax ขึ้นมานะครับ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเกิดขึ้นด้านตรงข้ามกับที่เคยเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ควรถามประวัติ pneumothorax โอเค แล้วก็ประวัติครอบครัวก็อาจจะสัมพันธ์กับโรคเขาว่าเคยเป็นโรค heart ไหมประวัติครอบครัว หรือว่าเคยเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับ thrombosis ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็น family history ทีนี้มาดูเรื่องของยา ยานี่ก็มีความสำคัญนะครับยาถ้าเกิดใครกินยาอยู่compliance กินต่อเนื่องดีไหม มียาอะไรที่ทำให้อาการ pain ดีขึ้น แล้วก็กินยาคุมกำเนิดไหม เพราะมันเป็น risk อันนึงที่ทำให้เกิด pulmonary embolism นะครับ ยาที่ทำให้เกิด pleuritic chest pain เนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิด pleural effusion เนี่ยนะครับ ก็ท่องไว้นิดนึงยาที่ทำให้เกิด lupus pleuritis เนี่ยนะครับก็คืออันเนี้ย hydralazine isoniazid ท่องยาที่ common common ไว้นะครับไอ้ที่ไม่ common ไม่เป็นไรไปเปิดเอานะครับ ซึ่งแต่ว่ามันก็มียาอย่างอื่นนะที่เกิดได้ไม่ว่าจะเป็น beta blocker amiodarone ก็เกิดได้ ถ้าไปดูในตารางเนี่ยจะเห็นว่าเยอะมากนะครับ ซึ่งไม่ท่องแต่เพราะยาที่เราใช้บ่อยๆก็พอนะครับ พวกนี้ทำให้เกิดเรื่องของ pleuritic chest pain ได้นะครับ ประวัติเ, เรื่องของโซเชียลนะครับ สูบบุหรี่นี่สำคัญนะครับ เรื่องของการกินเหล้านะครับ แล้วก็เรื่องของการทำงานนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ จริงๆ แล้วคนไข้ที่มาด้วยเรื่องของ chest pain สิ่งที่เราต้องนอกจากซักประวัติตรวจร่างกายไปแล้ว อันหนึ่งของเราก็คือว่าต้องตรวจเอ็กซเรย์ถูกไหม ถ้าเอ็กซเรย์นี่ช่วยได้เยอะเลยว่าคิดถึงอะไรนะครับ แล้วก็ถัดมาถ้าเป็นทาง cardio ก็ต้องตรวจ อี เค จี เพราะฉะนั้นเบื้องต้นคนไข้ที่มาด้วย chest pain ก็มีอยู่สอง investigation คือ อี เค จี กับ chest X-ray ช่วยได้เยอะเลย สามารถที่จะวินิจฉัยโรคที่เมื่อกี้กล่าวไปได้ค่อนข้างเยอะ นอกจากซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกาย มีอีกอันหนึ่งที่จะเน้นนิดนึงนะครับ ก็คือถ้า พูดนิดนึงคือเรื่องของ viral pneumonia นะครับ viral pneumonia จริงๆ แล้วพบได้บ่อยนะครับ แล้วก็ viral pneumonia ที่ทำให้เกิด pleuritic chest pain ที่พบเชื้อที่พบบ่อยสุดคือ Coxsackie B virus นะครับ Coxsackie B virus เนี่ยทำให้เกิดเรื่องของ pleuritic chest pain ได้บ่อย พบได้ถึงประมาณเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือออกข้อสอบ fellow ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ Echo virus นะครับ Echo virus เนี่ยจะมี typical เลยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์จะมี pleuritic chest pain นอกเหนือจากการ infection มีไข้ปวดเมื่อยตามตัว จะมี pleuritic chest pain เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีเรื่องของเออการเกร็งของกล้ามเนื้อบริเวณทรวงอกนะครับ Echo จริงๆเพิ่มไม่บ่อยหรอกนะครับ เราจะเรียกลักษณะซินโดรมที่เกิดจาก pleuritic chest pain แล้วก็พวกนี้เรียกว่า Brougham pleuropneumonia เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆก็ทำให้เกิดได้นะ ไวรัสไม่ว่าจะเป็น influenza parainfluenza หรือว่าโควิด ก็ทำให้เกิดเรื่องของ pleuritic chest pain ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เสริมเข้ามานิดนึงเรื่องของ viral ซึ่งก็พบบ่อยนะครับ โอเค เพราะนั้นโดยสรุปนะครับก็คือว่าคนไข้ที่มาด้วยเรื่องของ chest pain เราก็คือต้องมาการซักประวัติตรวจร่างกายนะครับ ก็สามารถที่จะบอกได้คร่าวๆ แล้วก็มา investigation basic ก็คือ chest X-ray กับ อี เค จี ก็ช่วยละนะครับ แล้วก็แล้วก็เวลาที่คนไข้มาด้วยเรื่องของ pleuritic chest pain เราต้องคิดถึงพวก emergency condition สาม พี อย่างที่บอกไปนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ pulmonary embolism เพราะอันนี้เป็น life threatening นะครับ ก็คงจบนะครับ เหลือเวลาประมาณ สอง นาที พอดีเผื่อจะมีคำถามเรื่องของ chest pain นะครับ จริงๆแล้ว chest pain ทางด้าน pulmonary อาจจะพบไม่มีความสำคัญเท่ากับ cardio cardio เนี่ยจะพบบ่อยกว่าอย่างที่บอกไปนะครับอ่ะมีคำถามอะไรไหมครับ เรื่องของ chest pain ที่พูดไปเนี่ยมีคำถามอยู่สองข้อเมื่อกี้ที่อาจารย์ตูนบอกว่าถ้าได้คำได้จะได้รางวัลเนี่ยสองข้ออยู่ในสไลด์นี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ง่ายๆ มีข้อข้อแรกเป็นโจทย์ ถ้า fellow ตอบไม่ได้นี่แย่เลยนะ เดี๋ยวจะไปดู ข้อแรกเป็น clinical มาให้ และ diag ว่าเป็นอะไร ส่วนข้อที่สองก็เป็นแค่ถามเป็น recall เฉยๆ อ่ะโอเคครับ ถ้าไม่มีก็ขอจบนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามระหว่างนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอเดินสวนกันก็ถามได้นะคะ <laughs> หัวข้อถัดไปนะคะ อาจารย์ทำเวลาดีมากเลยค่ะ